ไรเดอร์โมโหผู้หญิงคนหนึ่งค่ะฟูฟอร์จูเนอร์และบีบแตรใส่
ครับ
ไม่พอใจประกบข้างชะลอปุ๊บเอามีดที่พกมา
อืมกรีด
กรีดตั้งแต่หน้ายันหลังเลยข้างขวาเนี่ยเละทั้งคันและสุดท้ายยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองก่อขณะที่ผู้หญิงที่ขับฟอร์จูเนอร์บอกแน่ใจนะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ
ทำยังไงมันถึงจะไม่เกิดขึ้นอีก น้องจะรับปากพี่ยังไง น้องจะไปสาบานได้เลยได้ไหม
ไม่ได้สาบานอะไร ผมก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้แล้วผมก็ต้อง ต้องใช้ชีวิตต่อผมก็ต้องคุมอารมณ์ตัวเองมากขึ้นอยู่แล้วผมแต่ผมจะไปสาบานจะให้พี่รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์กับพี่ผมทำไม่ได้ผมก็ได้แค่พูดว่าผมจะไม่ทำอีก
อืมคนขับเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะคนขับฟอร์จูเนอร์พี่นาลีแกไม่ค่อยมั่นใจแกดูว่าน้องจะหัวร้อนน้องจะทำแบบนี้กับคนอื่นอีกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ผิดนะ
ครับ อืม อืม เออ
คือพี่ก็บีบแตรเตือนแค่สองครั้งแต่น้องโอ้โหบันดาลโทสะขนาดกรีดรถพี่ซะพังเลย
แล้วคือวันเนี้ยกรีดรถ ครั้งต่อไปกลัวจะไปกรีดคนหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องให้โอกาสเขานะ
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ไรเดอร์ก็บอกแล้วว่าเออผมก็ต้องระวังอ่ะ ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพูดแล้วก็ต้องทำให้ได้นะ
อ่า ค่ะอ้าวก็คุยกันนะคะส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยไรเดอร์หนุ่มคนนี้ชื่อกฤษณัฐอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะนี่มาเคลียร์กันในสภ.รัตนาธิเบศรนะคะเพราะว่าไรเดอร์ใช้มีดกรีดตัวถังรถยนต์ด้านขวาของเธอเสียหายคุณนาลีบอกย้อนไป ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยขับรถฟอร์จูเนอร์มาจากแยกพลเพชรด้านถนนประชาชื่นก่อนจะถึงไฟแดงเลี้ยวขวาเดอะมอลล์งามวงวานปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตามคลิปนะคะไรเดอร์สวมหมวกกันน็อกขับปาดหน้าซ้ายขวาจนกระทั่งรถเธอเกือบเบรกไม่ทันนึกภาพออกใช่ไหมคะเหมือนกระชั้นชิดระหว่างนั้นก็เลยกดแตรไปสองครั้งคนขี่เนี่ยหันมามองด้วยความไม่พอใจ
อืม ครับ
จังหวะที่รถวิ่งชะลอใกล้ถึงแยกไฟแดงพงเพชรปรากฏว่าน้องที่ขับไรเดอร์ขี่รถประกบข้างขวาแล้วใช้มีดลักษณะคล้ายๆกับมีดพกนะเขาบอกแล้วกรีดแนวรถตั้งแต่ด้านท้ายยาวมาถึงด้านหน้าคุณผู้ชมนี่กรีดลึกนะคะแล้วก็ขี่ไปดักอยู่หน้ารถเธอเธอบอกว่าหลังจากนั้นน้องไรเดอร์ชูมีดขึ้นด้วยความสะใจ แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป ในมุมของน้องไรเดอร์ชื่อกฤษณัฐยอมรับวันเกิดเหตุผมก็ถูกพี่คนนี้ บีบแตรใส่แล้วทำให้มอเตอร์ไซค์ที่ผมขี่ตกใจไงก็เลยฉลับไปโดนท้ายรถปิกอัพซึ่งบรรทุกของกระจกมองขวาเขาก็แตกนี่เขาก็ชี้ให้ดูรถผมก็เสียหายนะกระจกด้านซ้ายก็ร้าวก็เลยอารมณ์ขึ้นเลยโมโหมากชะลอรถพอผู้เสียหายขับมาก็เลยขี่รถประกบแล้วใช้มีดพับกรีดรถ แต่ผมไม่ได้ชูมือด้วยความสะใจตามที่เป็นข่าวหรือว่าที่มีข้อมูลนี้ออกมาส่วนมีดที่พกค่ะยืนยันเป็นเพียงมีดเล่มเล็กๆที่ไว้กรีดกล่องอาหารหรือพัสดุที่ส่งให้ลูกค้าเท่านั้นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ยอมรับผิดทุกอย่างแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายนะคะรถคันนี้เนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งทางตัวแทนของเธอก็ ของพี่นาลีบอกว่าตีค่าซ่อม หกพัน แล้วก็เยียวยาผู้เสียหายคือค่าเสียเวลาด้วย เพราะจะต้องเอารถเข้าไปซ่อมไม่มีรถใช้ ก็เรียกอีก ห้าพัน บาท กฤษณัทเขาบอกว่าผมมีแค่ ห้าพัน ที่พกมา ก็เลยมีการต่อรองกับผู้เสียหาย ขอเหลือ สี่พันห้าร้อย เพราะว่าจะเอาเงิน ห้าร้อย ไปเสียค่าปรับให้ตำรวจด้วย ในข้อหาขับรถประมาทและทำลายทรัพย์สิน เป็นเหตุให้รถของผู้อื่นเสียหาย มีแต่เสียกับเสียนะคะ อย่าไปใช้อารมณ์กันค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ